มาดูนะครับมาดูโชเฟอร์เขาจะ test ระบบให้ดูนะครับ ถือว่าเป็นเกียรตินะครับสำหรับทางช่องนะโอ้ โชเฟอร์ใจดีนะครับนี่นะ มาดูนะครับ test ระบบนะครับเพื่อเป็นความรู้นะครับให้กับ FC นะ ตอนนี้ต้องรอระบบนะครับ ว่าตัวนี้ตัวใหม่นะครับมีกล่องชิปรอบคันเลยนะ มาเราก็มาดูระบบนะครับตอนนี้นะ จะ test ระบบให้ดูนะครับ โอ้อันนี้ระบบหนีต่อนะครับหนีต่อนะโอ้ยก ขึ้นได้เลยนะครับนี่นะโอ้ อาจจะมืดๆนะครับ FC นะย้อนแสงนะ อันนี้คือตัวตัดเครือนะครับนี่นะใบมีดตัวนี้นะครับโอ้แจ๋วเลยนะครับ โอ้สกีข้างหน้าว่าสุดยอดนะครับนี่คือใบตัดยอดนะครับอ้าวกบระบบลงมานะ โอ้โหหมุนนะครับนี่ โอ้อ้อยต่ำอ้อยสูงปรับได้ตามขนาดเลยครับนี่นะโอ้โห โอ้สุดยอดครับสุดยอดนะสมราคา12 ล้านนะครับตัวนี้นะ เคสนะครับ IH นะครับนี่ โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋วเยี่ยมมาก สุดยอดสุดยอดนะครับ นี่คือระบบเลยนะครับนี่นะ โอ้ โอ้โห มาดูข้างหน้าครับดูข้างหน้านะ นี่มีการยกได้นะครับต่ำสูงได้นะ เอา โอ้ โอเคโอเคโอเค ข้างล่างก็เป็นใบมีดนะครับนี่นะโอ้ ขอบคุณมากครับ ที่ให้เราได้ดูระบบนะครับ การทำงานอัจฉริยะนะครับของรถตัดอ้อยนะ เจ้าเคสนะครับ CASE IH นะโอ้ สุดยอดสุดยอด ดูระบบไฮโดรลิกนะครับโอ้สายผงสายแพนเต็มเลยครับ เต็มระบบทุกระบบเลยนะครับนี่นะ สมราคาจริงๆครับ แล้วเขาไปรับจ้างเมื่อนึงนี่ เป็นดาคุ้มบ่หรือจังได
รับจ้างก็ พอคุ้มอยู่ครับ
คุ้มอยู่เนาะ
คุ้มตามสภาพอ้อยถ้าอ้อย มันก็แล้วแต่อ้อยพร้อม
น่าจะอ้อยเนาะ
อ้อยสภาพ
เดี๋ยวอัตราเชื้อเพลิงนี่ครับมือนึงใส่ประมาณจักลิตรนี่น้ำมัน
ถังนี่มัน400 ลิตรผมซื้ออยู่ประมาณ15กล่อง
15 กล่องโอ้
15กล่องเห็นไหม
มันตัดไร่ละเท่าไหร่ครับเนี่ยกันเพิ่นไปรับจ้าง
มันก็แล้วแต่ ไกลๆแล้วก็แล้วแต่โรงงานเขากำหนดแต่ละปีครับ
โอ้ต้องให้โรงงานกำหนดนำ
ครับ
โอ้
เพราะว่าบางปีน้ำมันมันขึ้นเขาก็ต้อง
โอ้กำหนดขึ้นอีก
ตาม โรงงานเพิ่นกำหนดมา
ครับครับ
เพราะว่าเจ้าของรถก็ เว้าบ่ได้
โอ้แม่นแม่นแม่น
ว่าสิจอดนำแต่ให้เท่านั้นเท่านี้ก็เว้าบ่ได้ครับ
บ่ได้เนาะคือให้โรงงานเป็นผู้กำหนดราคามาเลย
กำหนดมาราคาข้นส่งราคาตัด
โอ แสดงว่างานนี่ก็ทางโรงงานคือจัดงานหางานให้เลยตัวนี้เนาะโอ
แม่นครับ
้
จัดทางโรงงานเพิ่นจัดให้ครับ
คือใส่ระบบนี่
รถก็ออกนำโรงงานพร้อมแล้วครับ
ออกโรงงานพร้อมใส่เครดิตโรงงานเนาะ
ครับ
ครับ
ขึ้นอยู่กับโรงงานหมดทุกอย่างแหละครับ ทั้งน้ำมันทั้ง พื้นที่การทำงานครับ
ทุกอย่างเลย
ครับผม
ห้างมาก็มีระบบ service จะผ่านโรงงานที่เขา
แม่นครับ
โอ้ ก็ได้เฮ็ดประกันมาครับคันนี้
ประกัน เฮ็ดอยู่ครับ
ต้องเฮ็ดเด้เนาะครับ
เฮ็ดครับ
เพราะว่าผมไปเห็นอยู่ทางหนองบัวต้อง2-3 ปีขึ้นหลังเนี่ย3 คันพุ่นแล้วใหม่
มันนั่นส่วนมากสิเป็นประกันแถมมาตั้งแต่ตอนซื้อแล้วบ่ต้องบังคับเฮ็ดประกันคือรถยนต์เหรอครับ ประกันไฟไหม้ประกันสูญหาย
นี่อันตรายที่สุดคือประกันไฟไหม้แหละรถ
ไฟไหม้ครับ
อันตรายมากเลย วันนี้ประวัติแล้วนะครับ
ครับ
ผู้ ที่มาซื้อใหม่เขาเจ้าก็ยังแย้งอยู่นะช่วงปีกายปีก้อนเนี่ย
พวกถังดับเพลิงพวกนี้ ก็อย่าให้ขาดจากรถครับ
ต
อ้ย่างน้อยก็ต้องมี
องมีเนาะครับอย่างหน่อยก็ถัง2 ถังเลยเนาะ
ในรถถังหนึ่งในรถเก๋งถังหนึ่งใส่ถังสองถัง
โอ้ 3 ถังต้นเนี่ย ต้องมีเลยต้นนี้เนาะ
ต้องมี อย่างน้อยต้องมีสามถังครับ
อุปกรณ์ความปลอดภัย โอ้นี่ครับ ต้องมีนะครับจำเป็นนะครับ
มัน
สำหรับรถตัดอ้อยนะ
ราคามันสูงนะครับ
แมน ประมาทบ่ได้เนาะ
ต้องระวังต้องระวังหลาย
ระวัง
ราคามันสูงครับ ประมาทมันบ่ได้ แต่มันใหม่ขึ้นมาคนขับก็ต้องรับก่อนสร้างขึ้นมาบ่ดีครับสร้าง service มีจ้างของบริษัท
มีค่าของบริษัทมันเนี่ย
ครับจ้างบริษัทใหญ่
ของอันนี้เล่นบ่
ครับ
ก็ยังเลยคู่บตาเนี่ย <laughs> โอ้เป็นเดีย
สีคือกัน เพิ่นก็เฮ็ด
โอ้ยจะมา service ตอนนี้ละ
เพิ่นก็เพิ่นของพื้นที่มาครับเพิ่นก็ต้องมาเรียนเช็ครถเพิ่นก่อน รถเพิ่นอยู่จุดใดจุดใดเนี่ยเพิ่นก็เช็ครถเพิ่นก่อน
ครับครับครับ โอ้แต่ว่ามาตาม GPS เลยตอนนี้เนาะโอ้มาแล้วครับทีม service นะครับของบริษัทเทสนะ หอดแต่ว่าหอดชั่วโมง PM เลยนะนี่เนาะ
คือเปิดฤดูกาลก็ต้องมา สำรวจก่อนว่า
อ๋อ
รถ เป็นสภาพแบบใดครับ
เจ้าไปทายเพิ่นมาได้ดอกเพิ่นมาให้ทายดอกคืออย่างนั้นพวกนั่นแหละเขาจะไปทาย เขาเจ้ามีนั่นความลับเขาเจ้าอยู่นะ
ครับตอนเพิ่นทำงานต่างหากครับ
แมนแมนแมน เอาคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับเดี๋ยวให้ช่าง service ก่อนนะครับเรามาดูการตัดแล้วกันนะครับอ่ะ โอเคคลิปนี้สวัสดีครับ